มาเอาคลิปลุงพลชนะ
ตัวเดียวนะฮะ โอ้
เดี๋ยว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 มันจะไม่โดนความไม่ดี อะไรนะเราอะไร ไม่ว่ารุ่นมาที่นี่
ไม่ต้องยกนั่นหนัก
ยกแค่นี้
โก้โก้
สวัสดีครับป้าจำรอง
ค่ะ
ไปเลยนะ
ตุ้ม
มาละตุ้มเลยอ่ะป้า
ตามมาตอนไหนว่าอะไรวะ มองดู
อะไรคะค่ะ
ไม่ต้องดันฝั่งนี้ถึงจะถ่ายรูปฝั่งเรา
มีทับหญ้าเลยเหรอ
โอ้คนสวยติดดอกไม้ไฟมาแล้ว
ติดดอกไม้ไฟ
ไปดูดูป่าบ้างดูป่าอ่ะยิ้มที่เราจะ
หญ้านั่น
สวยทำไมยิ้มแบบนั้นเลย
แบบนี้ เอาแบบตีแบบยาวนี่
แกแกเป็นทหารครับที่สาวดาวสัตหีบทหารบกทหารเรือครับ
ทหารเรือ
ทหารเรือ
ทหารเรือจริงไม่แข็งแรงนะ เพราะเขาไม่ได้ยืนบนบก
แสดงว่า ทางน้ำต้องได้ว่ายน้ำ
แน่นอน ได้นิดเดียว ตอนนี้ลอยได้นะคะ
กดติดตามเสร็จก็กดไปที่ลูกกระดิ่งนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่อันแรกเลยด้านบนสุดนะครับ
อันนายถ่ายคลิปบ่
ทั้งหมด
ตันถ่ายคลิปบ่
และสุดครับ
โอ้คือว้าวเถอะ
ตายตาย
มาบอกลุงพลด้วยมาจากจังหวัดพิจิตร
โอ้มาจากพิจิตรเลยครับ
สาวงามพิจิตรอดีตชาละวันเชอะเชอะ เธอลูกใครกัน แล้วจะ กันไป
กดติดตามช่องเดียบอร์เดอร์
ไม่ได้สหายเจ้าอยู่คนนึงไปใส่
ไม่ได้ดีได้คู่เลยปะ
สหายเฮาอยู่คนนึงไปใส่
โอ้จักไปได้หลายละ เกลียด
ยายกับเจ้าไทย
แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ป้าจำลองอ่ะแกแกสวยนะน่ะดูในทีวีอ่ะตอนนี้ก็สวยอีก
เอาคือบ่ยิ้มกัน
ยิ้มเขาก็เห็นแค่วคนเลยเนาะ
ฟันหล่อใช่ไหมเออก็เห็นฟันหล่อสิ
แมน
แมน
วันนี้คนเดินทางรถส่วนตัว
มาเรื่อยๆค่ะ มาตลอด
ใช่ผมวันนี้ก็มีเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยว
ดูแต่ข่าว
ดูฝั่งนู้นก็เยอะนะครับนู่น
โอ้โอ้โอ้เฮ็ดคนเดียวเนาะ เบิ่งแน่นี่กัปตัน แน่ โอ้ยมาเจ็บแอวเจ็บไหล่แล้วเนาะมัน
มาเบิ้ลดูครับลุงพลครับ เดี๋ยวจะวางให้สวย ให้มันครบองค์นะ
ครับโอ้ได้ครับ
อืมเอามา
เอาไอ้ นะครับหนึ่งเสียนมาก่อน
อันไหน
เสียนตัวใหญ่นี่
เอามาแม่เอาไป
เอานี่ออกก่อนครับ
ต้องต้องต้องยกข้างล่างนะ นะ
ยกสองอยู่ป่ะครับ
อ่ะยกข้างล่าง เอามือยกสองข้างเดี๋ยวมันหลุด หอบไปเลยเออ โอ้แดดใช่เนาะ
อันนี้นะครับเอาเอาพญานาคใหญ่ไปเลยครับ ตั้งตรงกลางมา
เอาใบสีเล็กมา
หอบไปบนรถให้เราอันเอาไปปะวะฮะให้เรา
สีน้อยกว่าใหญ่
เออ เกี่ยวนั้นมาทางใดสะ
ครับ
ฮะ เกี่ยวนี่มาทางใด
อะไร
เกี่ยวนี่ล่ะ
เกี่ยวข่อยแล้วเอาไว้เอาไป เอามาเฮ็ดพิธี เฮ้ย กูไปทำอะไรมึงวะ
ย่านบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ทีนี้กินไงทีนี้เตะเตะแบบเข้าไปครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะกลับมาแล้วจ้ะ ทำไม รอบนี้คนคนไปไหนหมดฮะ เมื่อกี้นี่ก็ลงเอง ที่ลงอะมันลงมันไม่ได้ถือเสีย คนอยู่ที่ ไปดูยกน้ำยกยกวันอยู่ด้านนี้ไม่ได้
ถ่ายคลิป
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อ๋อนะครับพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับพี่อ๋อ ดี ไอ วาย นะครับฝาก ฝากช่องด้วยนะครับฝากช่องด้วยนะครับ
แล้วก็มีแต่คนบอกว่าพี่เสกนะ
อ่ะไม่น่าใส่หมวกกันนี่เลยว่ะ มีคนบอกว่า อ่ะพี่เสกก็ได้ครับ ผม เอาพี่เสกสเตชันนะครับ
แดดเด้
พี่อ๋อครับพี่อ๋อ อ๋อทุกคนทุกคน
สวยไหมบรรยากาศบ้านกกอก หลังบ้านลุงพลนะจ๊ะวันนี้ค่ะ
ลงด้วยขึ้นด้วยแสดงว่าวันนี้อากาศร้อนมากเลยน้องโจ้เป็นไงน้องโจ้เป็นไง น้องโจ้เป็นไงครับน้องโจ้โอ้น้องโจ้ปิดคอมเมนต์เลยครับไม่มีใครคอมเมนต์ให้น้องโจ้เลยเนี่ยน้องโจ้จะ ไม่มีอะไรช่องอีก งานหนักพี่โจ้ไหวค่ะไหวครับน้องโจ้ไม่ไหวไม่ไหวก็โดนเลยครับ ตามไปนู่นเลยนายตามไปข้างนอกนู่นเลย ยิก เออ แบบเขาจะได้
นี่คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะยายลองขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
พี่อ๋อช่วยอ่านคอมเมนต์ให้โจ้หน่อยครับกำลังอ่าน ว่าไงครับ